สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็ผู้ที่ติดตามช anel ของเซลเป้คูโบต้านะคะ วันนี้เป้ก็มาส่งรถไถอีกหนึ่งคันนะคะ รุ่น MU 4902 นะคะ พร้อมอุปกรณ์ทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ มีใบมีดนะคะ มีผานแล้วก็มีตัวโรตารี่นะคะ อันนี้ราคาเต็มจะอยู่ที่ 917,000 บาทนะคะ ลูกค้าเป็นลูกค้าเกรด A ค่ะ ดาวอยู่ที่ 100,000 บาทนะคะ งวดก็อยู่ที่ประมาณ ต่อปีก็ประมาณ 150,000 กว่าบาทนะคะ นี่ค่ะ ดูได้นะคะ สนใจก็ ลองสอบถามมาได้นะคะ พอดีเป้ทำคลิปรีวิวสเปคของรุ่น MU49 ไว้นะคะ อยู่ในคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ไปสามารถกดติดตามแล้วก็กดไปดูสเปคของรุ่นนี้ได้นะคะ เคยรีวิวไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังจะเอารถลงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศการรับส่งรถกันนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ เป้กับพี่ขนส่งนะคะ ก็ได้เอา รถล่องให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เพื่อจะลองไถเบิงนะคะ รถรุ่น MU 49 นะคะ ก็คือจะมาพร้อมกับอุปกรณ์นะคะ เป็นผานนะคะ DS 246 HW นะคะ แล้วก็มีใบมีดนะคะ SD 190 นะคะ ซึ่งอันนี้ลูกค้าก็กำลังลองไถอยู่นะคะ ว่า ไถดีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกับลูกค้านะคะ ลูกค้ากำลังลองให้ดูนะคะตอนนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลย ไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวซูมให้ เดี๋ยวลูกค้าจะลองใช้งานเลยนะคะนี่ก็คือเป็นรถใหม่ที่จะได้รับวันนี้นะคะ ก็มาลองรับกันดู สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ช่วงนี้ก็ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ช่วยดาวเยอะมากๆเลยนะคะ ใช้เงินดาวน์รถประมาณ 30,000 บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของรถรุ่น MU 4902 คันนี้ได้แล้วนะคะ ใครสนใจอยากจะได้รายละเอียดนะคะ อยากจะสอบถามนะคะว่าเรื่องราวของ MU 49 นี้เป็นยังไงนะคะ ก็โทรมาสอบถามกับเป้ได้นะคะ เดี๋ยวเป้จะขึ้นเบอร์โทรให้ใน ท้ายคลิปนะคะ แล้วก็ในส่วนของสเปคนะคะ เป้ได้ทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะคะ เบื้องต้นในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเป้จะ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ หรือว่าถ้าใครสนใจอยากทราบรายละเอียดก็เข้าไปดูใน channel ของเป้ได้เลยนะคะ มีรีวิวไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก่อนที่จะเอามาส่งเนาะ ค่ะนี่ก็ลูกค้าก็จะลองไถดูนะคะ เป็นการ ดันนะคะ ดันดินแล้วก็ ใช้ใบมีดนะคะ ใช้ในส่วนของใบมีดแล้วก็ ผานไถนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปดูลูกค้าไถต่อนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูการทำงานของรถรุ่น MU49 ต่อนะคะ ก็ติดตามกับในคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับเซลเป้คูโบต้านะคะ จะมีอะไรนะเดี๋ยวรอติดตามกันได้นะคะ บ๊ายบาย